คนครับถ้าเที่ยวนี้ทำได้
ครับ
ก็จะเป็นข้อการันตีที่คิดว่าน่าจะเท้าแขนแอนแต้เข้าในรอบ4ลำสุดท้ายได้
นั่นก็คือในนามของไทม์ไลน์ครับ
อัครมงคลนาวาครับสรไพศาล
เที่ยวนี้ถือว่า เฮียแสงชี้แดง
เฮียแสง
ชี้น้ำเงินครับ
แต่เฮียศาสตร์มาตัวใครตัวมัน
เฮียศาสตร์มาแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงครับวันนี้ครับ
ไม่รู้บวกหรือลบ
ก็น่าจะมีรายได้เล็กน้อยที่ปานกลางครับ
ในนามเทพสอนไซบ้านอนุสรณ์ไซ
ครับ
บริคำใสสปป.ลาวอยู่ในร่องน้ำแดงฝั่งไทยแลนด์ฝั่งคดี
ครับ
ส่วนเรือดีอัครมงคลนาวาเรือดีจากวัดมงคลนิมิตรตำบลบางเสาธงอำเภอ หรือว่า อำเภอบางเสาธงสมุทรปราการครับ
ครับ เรือดีจากสมุทรปราการครับเป็นลำเดียวครับในภาคกลางครับ หรือว่าเรือปริมณฑลครับในนามของอัครนาวา เรือพระจันทร์หนุ่มครับจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวันที่ 25 26 พฤศจิกาครับ
เอาละครับ
ที่คลองสำโรง
หน้าวัดมงคลนิมิตร
ครับไปดูกันครับ
แล้วก็ในวันนั้นจะมีการแข่งขันเรือไพม้าเรือ
ภายใน
พี่น้อง
มา
สปป.ลาวก็ช่วยกันเชียร์ให้กำลังใจเทพสอนไซครับเพราะว่าเที่ยวนี้แพ้ไม่ได้
ใช่
เทพสอนชัยนั่น นะครับตอนนี้แม่ถ้าดึงสายนั้นเรียบร้อยครับ
เป็นไงสาร
ก็เรียบร้อยดีครับตกรอบดีครับ
ตกรอบตรงนั้น
อยู่ในห้อง ICU
โอ้โห
ในนามของครับบางคนนะ ถ้าเห็นหน้าเที่ยวนี้เราพักบอกว่าสดใส ซาบซ่า
หนทางนั้นค่อนข้างจะสดใสครับจะทำได้
อ๋อ
ในส่วนของอัครมงคลนาวา
ครับ
ออกมาเอาเลยออกมาเป็นทีเรียบร้อยครับดูกันที่ว่าหนุ่มน้อยหน้าบอลคนบ้านอนุสรณ์ไซนะครับเทพสอนไซเทพสอนไซสปป.ลาวอยู่ฝั่งไทยแลนด์อยู่ฝั่งไทยแลนด์ไล่บอกไล่ดิไล่กระยี่จี้มาบอกว่าเที่ยวแรกเที่ยวแรกพลาดท่าเสียที่แต่เที่ยวนี้แพ้ไม่ได้เที่ยวนี้แพ้ไม่ได้เจอใครไม่เจอมาเจออัครมงคลอัครมงคลวัดมงคลนิมิตวัดมงคลนิมิตเรือดีนะจากสมุทรปราการสมุทรปราการล่องน้ำเรือล่องน้ำเรือเปิดมาขายแล้วขายแล้วจะแซงได้หรือไม่ได้
แสงได้ไม่ได้แสงได้ไม่ได้ต้องชนะเท่านั้นเพราะเทพสอนชัยเอาจากบ้านอนุสรณ์ชัยเจอคือว่าแขวนบริคำชัยเอาไว้เจอล่องน้ำเรือล่องน้ำเรืออัครมงคลอัครมงคลอยู่ล่องน้ำเรือว่าลุยสองพระครูหนุ่มพระครูหนุ่มจักรยานต่อได้ไม่ได้เที่ยวนี้ดักอัครมงคลถ้าอัครมงคลได้ถ้าอัครมงคลชนะได้แต่ชนะคือไม่ได้ต่อไปแต่ถ้าแพ้ก็ติดตามมาติดต่อไป
ว่าแล้วเจ้าอาวาสวัดมงคลนิมิตรครับพระครูสุตตรัตโนภาสนั่งดอกกระถาโอมอุปสัมปะอุเปมิอุปสัมปะอุเปมิสีสีสีราศีกุเทียมมานากุคือกันปันกุพระอาทิตย์นี่ถือว่าอะไรดูที่ว่าเที่ยวนี้จะสามารถเสกปลุกเสกแน่กันให้สามารถอัครมงคลได้หิวเอาใช้ได้จะดูตามสายตาเลยเทพเทพเทพแล้วเทพแล้วเทพสอนใส่ไล่ตามอยู่ในขณะนี้เรือดีไม่ธรรมดาจากบ้านลูกสองไทยจากแขวงบริคำชัยสปป.ลาวก็ไป